Huh? You say you're a traveler? Well then, maybe I could offer you a bit of knowledge, and in return, you can tell me your story. How about it?
สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่องกอฟนะครับ ช่วงนี้ต้องบอกว่า HoYoverse หรือมีของเรา top form จริงๆนะครับ ปล่อยเนื้อหายั่วน้ำลายสาวกเกนชินอย่างเรามากๆนะครับ บางคนถึงขนาดที่ว่าอยากไปเล่น 3.0 แล้วนะครับ ซึ่งไม่น่าจะนานนะครับ คาดว่าถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดในช่วงอีกไม่กี่เดือนจากนี้นะครับ เราจะได้เล่นกันแน่นอน แต่ในวิดีโอนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะขอมาสรุปนะครับข้อสังเกตต่างๆ ที่ผมหาเจอในวิดีโอ Preview สุเมรุกันนะครับ หากใครกำลังมองหาร้านเติมเกมต้องนี่เลย Overtopup ร้านรับเติมเกมราคาถูกสะดวกปลอดภัยไร้ปัญหาโดนแบนหรือ รีฟันแน่นอน ตอนนี้ทางร้านมี 2 โปรโมชั่นมาฝากสำหรับชาว Genshin Impact ด้วยนะครับ โปรโมชั่นแรกใช้ ID Password ในการเติมราคาก็จะถูกมากๆ โปรโมชั่นที่ 2 ใช้ UID ในการเติมราคาก็จะสูงขึ้นมาหน่อย แต่ยังไงก็ถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับ ถ้าใครสนใจสามารถสอบถามไปที่เพจ Overtopup หรือ แอดไลน์ overtopup ได้เลยครับ ข้อสังเกตแรกนะครับเมืองสุเมรุเมืองสุเมรุนะครับเป็นเมืองลำดับที่ 3 ที่ตัวของเราจะได้เดินทางไปผจญภัยนะครับจุดเด่นของเมืองนี้คือสติปัญญานะครับว่ากันว่าชาวเมืองของที่นี่นับถือเทพคุซานาริหรือที่รู้จักในชื่อ Flower Archon เป็น Dendro Archon นะครับแต่ดูเหมือนว่าเทพองค์ที่เราจะได้เจอจะไม่ใช่เทพองค์ก่อนนะครับเพราะข้อมูลบอกว่าเทพไม้องค์นี้ได้ขึ้นดำรงตำแหน่งหลังจากที่เทพไม้องค์ก่อนได้เสียชีวิตลงนะครับจากหายนะเมื่อ 500 ปีก่อน ข้อสังเกตที่2นะครับลักษณะของเทพธาตุไม้ จากที่เห็นดูเหมือนจะเป็นเด็กสาวที่กำลังนั่งอยู่บนใบไม้นะครับซึ่งถ้าประกอบกับข่าวลือในช่วงนี้ ส่วนตัวคิดว่ามีความเป็นไปได้สูงเลยนะครับว่าเทพไม้ที่เราจะได้เล่นกัน คาดว่าจะเป็นโมเดลเด็กผู้หญิงนะครับคล้ายๆกับของไดโอนาของน้องคลีของชีชีแบบนั้นนะฮะ ข้อสังเกตที่3นะครับตัวละครหลักธาตุไม้ อย่างที่รู้กันนะครับว่าเวลาเราใช้ธาตุไหน เครื่องประดับของเราก็จะเรืองแสงของธาตุนั้นๆ ในครั้งนี้เป็นธาตุไม้นะครับสีที่เรืองแสงออกมาก็เลยออกสีเขียวๆเหลืองๆนะครับซึ่งถ้าดูจากในตัวอย่างคาดว่าธาตุที่เราปล่อยความเสียหายธาตุไม้ออกไปจะเป็น skill ธาตุนะครับส่วนธาตุไม้ตายน่าจะเป็นธาตุที่เราสร้างดอกไม้ขึ้นมาจากพื้นนะครับแต่อันนี้ยังไม่รู้นะครับว่าจะทำความเสียหายแบบไหน จะเป็นความเสียหายที่สร้างดอกไม้ หรือว่าดอกไม้จะมาฮิวหรือว่าจะมาทำความเสียหายต่อเนื่องอันนี้ก็ต้องรอดูกันอีกทีนะครับ ข้อสังเกตที่4นะครับสิ่งมีชีวิตและศัตรูใหม่ศัตรูที่เราเห็นนะครับว่าจะเป็นกลุ่มศัตรูใหม่ที่มีชื่อว่าเอเรไมนะครับถ้าออกเสียงผิดยังไงต้องขออภัยด้วยนะฮะเพราะว่าชื่อนี้ก็ยังไม่ official นะฮะและอีกตัวที่เราเห็นชัดๆเลยคือ Electro Regisvine นะครับหรือว่าดอกไม้ธาตุไฟฟ้านั่นเองและอีกตัวก็จะเป็นสิ่งมีชีวิตนะครับก็คือน้องเห็ดนั่นเอง ซึ่งน้องเห็ดที่เราเห็นเนี่ยผมคาดว่าน่าจะเป็นกลุ่มเดียวกันนะครับที่เราเจอที่เหมืองใต้ดินนะครับ ข้อสังเกตที่ 5 นะครับ ปฏิกิริยาใหม่หรือว่าปฏิกิริยาธาตุไม้นั่นเอง ปฏิกิริยาของธาตุไม้ตอนนี้เผยมา 2 ปฏิกิริยานะครับ นั่นก็คืองอกเงยกับการกระตุ้นสำหรับปฏิกิริยางอกเงยนะครับ ปฏิกิริยานี้ได้แรงบันดาลใจมาจากดอกไม้ในชีวิตจริง ฉะนั้นในเกมหากเราอยากทำให้เกิดปฏิกิริยานี้นะครับ เราต้องใช้ธาตุน้ำโจมตีใส่ศัตรูที่เป็นธาตุไม้นะครับ หลังจากที่เราโจมตีนะครับ ก็จะมีสิ่งที่คล้ายกับเมล็ดพืชกระเด็นออกมาด้วยนะครับ และเราก็สามารถใช้ธาตุไฟหรือว่าธาตุไฟฟ้านะครับโจมตีใส่อีกทีนึง เพื่อเป็นการกระตุ้นเมล็ดพืชให้ทำปฏิกิริยาที่แตกต่างกันออกไปนะฮะ ส่วนการกระตุ้นนะครับ ปฏิกิริยานี้จะใช้ธาตุไฟฟ้าเป็นตัวกระตุ้น ซึ่งการกระตุ้นตรงนี้ยังไม่มีการเผยออกมานะครับว่าเป็นการคูณความเสียหายเหมือนปฏิกิริยาระเหยกับละลายหรือเปล่านะครับ หรือว่าจะเป็นการทำความเสียหายรูปแบบใหม่ไปเลย แต่คาดว่าการกระตุ้นน่าจะเป็นปฏิกิริยาหลักๆนะครับที่เราจะได้ใช้ในการผจญภัยที่สุเมรุ และแถมให้อีกหนึ่งปฏิกิริยานะครับนั่นก็คือการติดไฟนั่นเอง ปฏิกิริยานี้นะครับมีเห็นในเกมไปแล้วนะครับ บอกเลยว่าความเสียหายจากการโดนไฟตัวเองเผาเวลาเล่นก็เจ็บมากแล้วนะฮะ ถ้าได้เอามาใช้จริงจังจะโหดแค่ไหนอันนี้ก็ต้องรอติดตามนะครับ ข้อสังเกตที่ 6 นะครับ combo ใหม่ ก่อนหน้านี้เราจะมีอยู่4ธาตุหลักๆที่ใช้ combo กันไปมานะครับ นั่นก็คือธาตุไฟ ธาตุน้ำ ธาตุน้ำแข็ง และธาตุไฟฟ้านะครับ แต่ประเด็นอยู่ที่ธาตุไฟฟ้านะครับ ถ้าพูดถึงเรื่องความเสียหาย ปฏิกิริยา overload กับชาร์จไฟฟ้า ดูจะเป็นรองระเหยกับละลายอยู่มากนะครับ แต่ว่าในตัวอย่างก็จะมีให้เห็นนะครับถึง combo ใหม่ ที่หากเราให้ศัตรูติดธาตุไม้ก่อนจากการโจมตีธาตุไฟฟ้า จะเป็นการทำปฏิกิริยาอะไรสักอย่างนะครับ แต่ผมเดาว่าน่าจะเป็นการทำความเสียหายนะครับ ไม่น่าจะเป็นการลดต้านทานหรือว่าลดเกราะอะไรของศัตรูน่าจะไม่เป็นอย่างนั้นนะฮะ ข้อสังเกตที่ 7 นะครับ ลักษณะพิเศษของธาตุไม้ เป้าหมายบางอย่างที่เป็นธาตุไม้ในเกมนะครับ เราสามารถโจมตีใส่ด้วยความเสียหายธาตุแล้วจะมีผลลัพธ์ที่แตกต่างกันนะครับ เช่น ถ้าเกิดว่าไม้โดนน้ำไม้ก็จะ drop เมล็ดพืชออกมา ไม้โดนไฟก็จะไหม้และเหี่ยวเฉาลง ส่วนไฟฟ้าจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับทำให้สิ่งนั้นแปรเปลี่ยนไป ซึ่งในคลิปจะเห็นว่าเปลี่ยนจากเห็ดธรรมดานะครับ กลายเป็นเห็ดที่สามารถใช้เป็นจุดช่วยกระโดดได้อันนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นลูกเล่นใหม่ๆนะครับผมของธาตุไม้นะ และหากสิ่งที่โดนไฟเผาจนเหี่ยวลงมาเนี่ยเราก็สามารถใช้ธาตุไม้โจมตีใส่นะครับเพื่อให้กลับมาเขียวได้อีกครั้งด้วยนะ บอกเลยว่าน่าสนใจมากๆนะครับผมสำหรับปฏิกิริยาธาตุไม้ในครั้งนี้ แล้วก็ข้อสังเกตสุดท้ายนะครับลักษณะพิเศษของสิ่งมีชีวิตหลาย ๆ อย่างนะครับผมในสุเมรุจะคล้ายกับข้อเมื่อกี้นะครับแต่ว่าเป็นสิ่งมีชีวิตแทน ซึ่งคาดว่าน่าจะส่งผลถึงการโจมตีของศัตรูหลังจากที่โดนทำปฏิกิริยาด้วยนะครับและไม่แน่นะครับอาจจะรวมถึงของที่ drop เองก็จะแตกต่างกันด้วยนะครับก็จบไปแล้วนะครับกับเนื้อหาในวิดีโอนี้คุณผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้นะครับที่ใต้วิดีโอ และถ้าหากผิดพลาดประการใดนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ